สวัสดีค่ะ
She said Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year everybody ค่ะ
Merci, ça va.
ป้า Take care.
Yes.
Bonne année.
Have good luck for work.
Bonne année.
Avec qui?
เออ เด้มันนี่เด้ จากที่เมื่อคืนเนาะไม่ได้มีข้าวดงข้าวดาวอะไรนะคะ เพราะว่าเจ็บท้องเนาะ ก็ไม่ได้มีข้าวดาวไม่ได้มีอะ มันนี่ก็เลย ซื้อหมูหมากาไก่ ซื้อกุ้งซื้อลาซานเนียไปกินอยู่เฮือนน้องชายพ่อใหญ่เนาะทีแรกเราจะกินขนมจีนแล้วก็แจ่วซีฟู้ดเพราะว่าเราอยากกินเป็นเมี่ยงหมูสามชั้นเนาะ ก็เลยทำเป็นขนมจีนไปด้วยนะคะล้างมือ นี่นะคะ ขนมจีน แจ่วซีฟู้ดบ่มีตลับจะใส่แบบนี้ไปเลย ได้เหมือนเดิม What do you want to take?
Take the
กุ้งก็ไม่รู้ว่า stink good or not.
Take the full box of this. Voilà. And voilà.
Finish?
Voilà, finish.
โอเค มีเค้กนะคะ แต่ก็ ท้องเสียนิดนึง ไปค่ะ กาแฟก่อนนะคะ
Two.
แล้ว
One red and yeah.
ว่านี้ว่าสิกินซากิข้าวดาวแต่ว่าบ่ได้กิน Bonne année.
Allez.
Happy New Year.
I just got call the ambulance 119.
Call the ambulance. Yes.
And then you take the bag and
เราได้โห วันนี้มีลมนะคะ เนี่ยก็เลยออกมาตาก เสื้อผ้า <laughs> ผมแมน
Woman working up.
<laughs> แล้วก็อาทิตย์หน้าก็น้องสาวเพิ่นมาก็ ค่อยไปอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ วัด <laughs> อิหยัง อิหยังคว้า พี่น้องบรรยากาศวันนี้ เปิดฝนบ่ได้ตกนะแต่ว่าเปียก หนาว กูดดี ไปกันเลยจ้าทุกคน แค่เอาขยะไปทิมพี่น้องพ่อใหญ่แค่เอาขยะไปทิม ถุงขยะมัน ขาดแล้วก็แปะ เราต้องเรียบร้อยพี่น้องยอมเราเลย You are very perfect มาก ๆ เลยนะ ป้าเอ๋ยไอ้นี่ รักอยู่มากเลย โอ้ย คือมาหนาวแท้ ดูลมนะคะ ดูลมหนาว สุดยอดไปเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต ขับรถก่อนนะคะกสิบริถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่า ไอดาวน์โหลด ช่วงนี้ไอจะลงคลิปสาวสกลอะ เยอะนะคลิปในเพจสาวสกลอะเยอะไอก็เลย ลงตอนนี้ได้เงินอยู่ 1.8 เหรียญนะคะ ก็ลงไปเรื่อยๆเนาะก็ค่อยๆทำไปนะคะ เคยบอกนะคะว่าทำไมไม่เห็นพ่อใหญ่ใน เพจเคยบอกแล้วว่าพ่อใหญ่เราบอกให้ไอ เอารูปเรานะลงเพจนะคะเราบอกอนุญาตเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมไม่เห็นพ่อใหญ่ในเพจเนาะอยากเห็นพ่อใหญ่ให้ไปดูมาดูอยู่ YouTube นะคะทุกคนเป็นเหตุผลของเราอย่างกระยาดอกเพราะว่าไอเคยบอกไปแล้วว่าเราบอกให้ไอลงเพจลง YouTube เอ้ยลงเพจลง Facebook ไอก็ไม่ลง IG เหมือนกันนะคะทุกคนโอเคเราไปกันเลยจ้า ค่ะ
Allez, c'est parti.
อะไร C'est parti ค่ะ ประมาณพอดีเลย midday
Ah là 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 là, cette conne.
ไม่ใช่
You can see my shot.
ไม่ใช่ไม่ใช่ not shut
Why did you reopen that garbage bag to make video?
Short video วันนี้ไม่มี คนเลยว่าสิว่าบ่มีก็มีอยู่จ้ะ แต่ก็บ่หลายปานใด
Ambulance.
เฮือน ที่พี่เล็ก
Ambulance of the
มันอยู่น่ะ มัน
Fermen.
ไกลออกจากเมืองแวนเด้อจ้ะ เลยไปนะคะบ่ได้เข้าในเมืองแวนนะแล่นถนนสายหลักนี่แหละจ้ะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ ถึงวงเวียนแล้วนะคะ วงเวียนที่เถียงกันที่พ่อใหญ่แล้วหักพวงมาลัยอายนะพี่น้อง ตรงนี้แหละจ้า good moment จ้า <laughs> เนาะ นี่ good moment จ้า Happy New Year Happy New Year ค่ะ
อุ้ย สวยสวยกำลังเหมาะเลยเหมาะมาก
สวัสดีค่ะ
ชีเจ Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year.
Happy New Year everybody ค่ะ
Le gâteau, le gâteau,
Happy New KPP Year.
ทะเลาะกันเรื่อง
เชฟมิชลิน มิชลิน from Five Star Hotel.
ทำอะไร
Wow, what is this?
Gougère.
Gougère
Gougère.
ทะเลาะกันเรื่องทำอะไรรู้ไหมทำอาหารนี่แหละ
La poulet Poulet bread. ว้าว ของเราก็มีกุ้งนะคะ พี่เล็กเขาทำกุ้ง
เมนูที่อยากกินไม่ใช่เมนูที่ซื้อนะ
วันนี้ห้างปิดนะคะทุกคน มันก็ได้ของสดเท่าที่สดได้แซลมอน
It's boiling, honey.
smoke อันนี้ไปห้างก็เต็มเลยคน อาหารซีฟู้ดก็เต็ม ขายได้แต่อาหารซีฟู้ด
พี่ไปไหม
หอยนางรมหอยนางรมหอยแครงหอยนางรมโอ้โห20 กว่า
พี่อยาก
ยูโร
พอมาเทศกาลอย่างนี้เราคิดถึงเราไปหาซื้อเอาไปซื้อไวน์อะไร
Eh ben attends, on va transférer l'assiette, on va la mettre là parce que Cohen, elle préfère être à côté pour au moins.
Ah d'accord.
Oui.
Ok.
เราจะนั่งตรงนี้
เราจะนั่งตรงนี้
เราจะ กินนี้
ให้ใจ I want sit this
นี่ค่ะ Enjoying with ตองตองตังกีตองตอง
Tonton.
Alors,
Tonton, chouchou.
ตองตอง
Comme il y a des tailles, je vais garder le cou quand même.
Ouais.
อยาก
มาจ้า
Les gars juste derrière.
Enjoy
Ouais.
Tu nous sers là?
หาอะไรรองท้องก่อน
On vous servait, je ne sais pas si vous du pinard,
นะมันเผ็ดมาก เจ็บท้องแน่
vous servez.
พี่คิดว่าพี่ เหมือนคน
Hein, je suis en train de goûter quand même.
ตายอดตายอยากนะแต่พี่ก็ระงับอาการไม่ได้
Merci, ça va.
ฉันคิดว่า
Qui veut du vin?
เขาเล่นกันแค่ไหนแค่นี้เนาะโอเค
ใช่
Yes.
โอเค
Bon appétit นะคะ
Bon, oui.
Eh, bon appétit.
Happy New Year. Bonne année.
Bonne année, tonton.
Bonne
Bon appétit.
année ตองตอง <laughs> Bonne année everybody. Bon appétit ค่ะมาจ้ะพี่เล็ก ชิม
Bon appétit tout le monde.
วิง
This?
วี
Yes.
Ouais.
Me too.
Merci. สวัสดีคำซ่า
Attends, I have a plan, special plan for you.
Non?
เอามา C'est quoi?
วิ่งผมมีทุก
C'est moi qui sers
พยานี่กินได้แต่ตรงอกเนื้อ
Non, non,
แก ไม่กินหนังไม่กินอะไร
c'est à moi tonton.
Tu...
Moi, tu me donnes un peu de blanc, c'est tout. Mais la moitié de ça, ça m'ira très bien.
โอเค
Je ne peux pas couper, tu sais.
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอ
Merci.
ตอนนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
Je vais me servir.
ขาดน้องสาวอีกอาทิตย์หนึ่งน้องสาวแกมา
Alors, il y a des légumes avec, non?
Oui, oui.
Ouais.
Quelques petits pois.
เอาแล้ว นะ
Petits pois.
เอาเลยจ้ะ
Ah, puis une pomme de terre.
เอาเลยจ้ะ
Hein?
Une pomme de terre aussi.
Une patate.
พี่อยากกินอะไร ห่อรู้ไหมพี่อยากกินผักห่อ
Non, non, une petite. Allez, vas-y, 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 vas-y.
อ่ะ
C'est bon, c'est bon.
Vous n'êtes pas mesurer les patates et un peu de carottes.
Non, non, ça va.
Hein?
Quelques carottes.
เธอบอกให้พี่กินไก่ไอ้
Voilà,
Voilà.
เผ็ดมากเลย
กินล็อกท้องใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า พริก
เผ็ดมาก
Putain, avec ça,
เผ็ดเผ็ดมาก
j'ai déjà un repas complet, moi.
อืม
Ah oui.
ได้ไหม
ได้ได้
Merci.
เอาน้ำปลาไหมหรือว่าพอดี
พอดีครับ
มาค่ะทุกคน อยากกินมันๆ อย่างนี้
Je vais me servir, merci.
เหมือนกันเลยหาสามชั้นไม่ได้
ใช่ไหมหายาก
Ouais,
ตอนนี้คนไทย ก็
j'avais mis
ยังลุยกันอยู่นะ
quelqu'un, je lui parlais justement de.
ฝรั่งเขาก็
J'étais persuadé qu'il allait mourir.
คุยกันแล้วนะคะทุกคน
Ouais. J'étais en l'air, puis les gens,
คนไทยยังเต็มปากอยู่เลยค่ะ
j'ai vu le circuit,
พี่เล็กบอกว่าไม่มีเพื่อน
le machin, puis bon, puis c'est bon, c'est fini.
กินด้วย วันนี้เหมือนถูกแจ็คพอต
Ouais. On il dit, hein, depuis Jura, chaque jour c'est un bonus.
มี <laughs> เพื่อนกิน ข้าวด้วย
อืมอร่อยมากมือนะคะ
Et il encore son hélico, il vole.
เหมือนมาก เลยมันโดน
Hein.
แดดส่อง
Il était venu quand on l'avait fait rouler au mois de juin, il était venu en
เป็นอะไรเหมือน ได้
ขึ้นสวรรค์
hélico. Hein.
ขึ้นสวรรค์จริงๆนะ
<laughs> ถ้าได้กินอาหารไทยเนาะ
อืม
คนไทยเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกพี่น้อง อยู่ต่างประ เทศน่ะ
Et puis alors lui, à mon avis, il a pas le droit de voler quand même.
ได้ กินอาหารไทยมีเพื่อนคุย บ้าง
Il a fait deux AVC quand même.
จริงนะ
À mon avis, il a pas du tout le droit de voler, mais yo, je suis posé dans mon jardin, l'hélico.
นี่ แหละคือชีวิต เมื่อก่อนคิดนะ หนู เมื่อก่อนที่ยังไม่สัมผัสกับชีวิตของตัวเองนะ
Je demande rien à personne.
อืม
Je le prends, je vais où j'ai envie.
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเวอร์เหลือเกินอย่างน้ำหกน้ำหูน้ำตาน้ำลายไหลพอไป
Ça va un moment, mais
อืม
เห็นว่า
quand tu te fais choper,
แต่พอเรามาเจอจริงๆเข้าอุ้ยต้องขอโทษจากใจ
นะ
c'est fini, quoi.
แต่ก่อนแม้ว่าเขาได้กินส้มตำเนี่ยโหทำเหมือนเวอร์มาก
เออไม่คิดนะ
ชีวิตจริง
Ouais.
เออพอมา
เข้าใจเขาเลยเนาะ
เข้าใจนะ
Gâteau pour tonton.
ปอตรงตองอย่างพี่ Je parle français un peu
Yes. Ouais.
maintenant.
But it's better, huh?
Really?
Yeah, you have a problem.
ค่ะ
Cut.
Kato Kato.
Et qui voudra du café?
I cut, I cut.
Un café?
Deux.
Ouais, moi.
Deux?
Moi aussi, café. Oui.
Café, ami? Café.
ตังกี้บอกว่า I speak French better this time เนาะตังกี้
Yes.
Non, maintenant,
<laughs> Maintenant.
No, but
je parle français.
you wasn't speaking like this before.
No, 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 never.
Yeah.
First time this time. เค้กกัน
Cake.
เค้ก
โอเค
Oh. <laughs>
ปุ้มปุ้ย
อันนี้เป็นพีชแน่เลย พีชแน่เลย
Poupouille.
ปุ้มปุ้ยเดี๋ยวสอนให้จำคำเดียวปุ้มปุ้ย
มัวเอ็มมัวปุมปุย เนาะ ทัวอีทัวสปาปุมปุยเนาะปะเนาะ
Non, ça va, moi, j'ai.
เนาะสปาปุมปุยเนาะ
Non.
บาริสตา
ถ้าหลังถัก
คุณแจ็ค
หนู
Petit café, qui veut du sucre?
Tu veux du sucre? สุก
Oui, un sucre.
อ่ะหนึ่ง
กาแฟก็กินกันว่าเล่นเลย
อืมอ่ะ for you อยู่แล้วจ้ะ
โอ้ very good มาก ว้าว
Tonton.
ตรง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 สวะตรงตรง
Tonton, il est là.
New Year come to see your papa take care
Yes.
บอนบอนนันเน
have good luck for work.
บอนนันเน
Bonne année, bonne année, bonne année.
บายบาย
Bonne année.
บอน
Bonne année.
บายบาย shake hand
Bye bye.
Bonne année.
take care
Take care.
Bonne année.
ตองตอง
Salut, le neveu.
Good boss.
เออ เออ they are love each other มากเลยตองตองสวะตองตอง
Tonton, on se tient au courant.
kiss your
Avec qui?
เออ
Et puis we say in French, if you're a good boy, you will have a kiss for New Year.
โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยววันนี้เรามาฉลองวันปีใหม่ด้วยกันนะคะ ดื่มไวน์สักคนละแก้ว
You take there or you take
วัด
your shoes?
กินนะคะ หิวบ่คือกินไอกินแค่ไอกินกุ้งเนาะมันไม่ได้ห่ออันนี้นะ นี่นี่แซ่บแซ่บเลยจ้ะนี่ อันนี้จะเป็น สลัดปลา ปลาปูอัด
How long put this?
ซาซิซองไส้กรอกจิ๋ว ลูกชั่วตัวดำพ่อคนทำนาวาสนา บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น เป็น บ้านนาสวรรค์ห้องเป็นโปรดมอง เมื่อแฟนเช็คความดันแล้วความดันสูงทำยังไงให้แฟนความดันต่ำนะคะเราเต้นให้ดู
Parfait.
ทำยังไงไม่ให้แฟนมีความดันสูงเมื่อกี้ความดันแกสูงนะคะเช็คมา
Listen.